สวัสดีครับทุกท่าน ก็มาทำตรงนี้นะท่านผู้ชม เสริมเนาะ เห็น FC บอกหลายคนอยู่นะ ว่า เออ น่าจะเสริมตรงกลางนะ เดี๋ยวมันจะเอนเวลาใส่ของหนัก ผมก็เลย อ่ะ เดี๋ยวเสริมตรงกลางซะหน่อยนะท่านผู้ชม นะ เดี๋ยวเสริมตรงกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวก็เสริมตรงกลาง เพื่อป้องกันให้มันเอนในอนาคต เสริมตรงนี้สักหน่อยนะท่านผู้ชม แต่ว่าเราต้องเอานอนนะ เราต้องเอานอนลง มันจะได้เชื่อมดีหน่อย ก็ยังไม่ได้นี่นะทุกท่าน หลังจากเสร็จจากการต่อทำเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ เมื่อกี้ก็ทำระบบน้ำอุ่นนะ เสร็จแล้วนะ ก็มาทำตรงนี้ต่อ ตอนแรกผมว่าจะปูเลยนะ ว่าจะตัดแผ่นมาปูเลย พอดีว่ากลัวในอนาคตเราใส่ของหนักอะไรเนาะ มันอาจจะเอนได้นะ ก็เลย อ่ะ เราเสริมไว้ก่อนก็ดีนะ ก็เลยเสริมนะท่านผู้ชม สรุป เสริมซะหน่อยนะท่านผู้ชม 3 เมตร เมตร 50 เสริมนะฮะ เสริมความแข็งแรง เหล็กฉากเราอยู่ไหน ไม่ต้องใช้ฉากบ่ อย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องมีฉากรุ่นนี้ เชื่อมไปเลย โอ้ย หล่นใส่ตีน โอ้ หล่นใส่ตีน หล่นใส่ตีน โอ้ เสียงหล่นใส่ตีน หล่นใส่ตีนพี่น้อง เออ หล่นใส่ตีนได้ยังไงนี่ หล่นใส่ตีนเฉยเลย เรียบร้อยหนึ่งอัน นี่ทำขามันนะท่านผู้ชม ขาตรงกลาง ตอนแรกผมว่าจะไม่ใส่ พอคิดไปคิดมา เอ๊ะ ของหนักเนาะ ในอนาคต ใส่หน่อยก็ดีนะ เผื่อในอนาคตมันรับน้ำหนักเยอะนะ ก็เลยใส่ไว้ ป้องกันไว้ก่อน ป้องกันในอนาคตเราใส่ของหนัก ปกติมันก็หนักอยู่แล้วล่ะ เชื่อมแบบไม่ได้เอาฉากมาวัดเลยนะท่านผู้ชม ตรงตีนมันนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก ตรงกลาง ตอนแรกว่าจะไม่ใส่จริงๆ นะทุกท่าน เห็น FC แนะนำมา เฮ้ย มันต้องใส่นี่หว่า ใส่หน่อยก็ดี อะไรประมาณนี้ ก็เลยคิดว่า ใส่หน่อยก็ดีเอ้ย FC เขาก็บอกด้วยความหวังดี ใส่ขาตรงกลางนะท่านผู้ชม จริงๆ ห้ามเชื่อมเหล็กตอนกลางคืน มันจะเสียสายตานะพี่น้อง เนื่องด้วยเวลามันจำกัดเนาะ พรุ่งนี้เราก็ต้องไปลุยบ้านแม่น้องฟ้าใสแล้วนะท่านผู้ชม มันจำเป็นต้องเอาให้เสร็จวันนี้ ตรงหรือเปล่าเนี่ย ระดับน้ำอยู่ไหนนี่ โอเค ตรง โอเค เดี๋ยวฝั่งโน้น ใส่ฝั่งโน้นแล้วก็จบ นี่คือด้ามนะท่านผู้ชม ตรงหรือเปล่า เล็งก่อน ใช้ระบบเล็งเอาดีกว่า ไม่ต้องมีระดับระเดิบแล้วล่ะ ชั้นวางของ จะไปประกวดกับใครเนาะ เอาละ เล็งเอาแล้ว โอเค ผมแตกตรงนี้เอาไว้นิดนึง กันหลุด โอเค ทีนี้ก็พลิกมันลงนะ มันก็จะกลายเป็น นี่มันต้องอยู่ท่านี้นะท่านผู้ชม โอ้ ใช้เหล็กไปทั้งหมดเกือบห้าเส้นนะท่านผู้ชม เยอะมากเลย นี่ไง มันมีขาตรงกลางแล้วทีนี้ อึบอับ อ่ะ มันก็ไม่เอนละ โอเค น่าจะไม่เอน ทีนี้ก็ไล่เชื่อมแข็ง แล้วก็จะมีเสริมตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชม นี่เสริมอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ด้วยนะ นี่เสริมนะ มีเสริมด้วยนะ ยังไม่จบนะท่านผู้ชม เสริมอยู่ ปึ๊บ โอเคครับผม เดี๋ยวไล่เชื่อมแข็งก่อน ว่าจะปูเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวมันพังเนาะ ในอนาคตมันอาจจะไม่แข็งแรง ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดี